หยานหยาน Channel พากย์มังงะ
นี่คือที่ที่ผู้บาดเจ็บของเราพักอยู่ มีทั้งกรณีรุนแรงและไม่รุนแรง ฮะ
ช่วยพาข้าไปที่ที่คนบาดเจ็บสาหัสอยู่ได้ไหม ข้ากลัวว่าข้าจะตาย
จะไม่ตาย ทุกคนสามารถฟื้นตัวได้ ถ้ามีเลือดและแก่นแท้เพียงพอ
เป็นการยากที่จะจัดการกับมัน ตราบใดที่ยังมีแก่นแท้และเลือดเพียงพอ ผู้ฝึกฝนที่ชั่วร้ายก็ไม่สามารถตายได้
ยิ่งการต่อสู้ยืดเยื้อยาวนานเท่าไหร่ เทียนยี่โจวก็ยิ่งแย่ลงเท่านั้น
ข้าต้องหาทางทำลายจากภายในให้ได้
อ่ะ เปิดคอเข้าเร็ว
ข้าต้องการดื่มเลือด
ข้าก็ต้องการ ไม่นะ
โอ้ พับพี่สาว อย่าร้องไห้ ดูพี่สาวของเจ้า ช่วยเจ้าแก้แค้นให้ดีล่ะ
แต่แก คนส่วนใหญ่ของเจ้าตายไปแล้ว เจ้าไม่รู้สึกแย่เหรอ คนของเจ้าก็ตายมากขึ้นเช่นกัน <laughs> ต่อให้คนของข้าได้รับบาดเจ็บสาหัส ตราบใดที่ข้าสามารถให้แก่นแท้และเลือดแก่พวกเขามากพอ พวกเขาก็จะไม่ตาย
ดี พวกเขาตายกันหมดแล้ว นอนคลุมผ้าคลุมสีดำไว้แล้วแกล้งตาย ข้าจะไปจัดการคนข้างนอกก่อน เดี๋ยวจะกลับมารับ ได้ขอรับ มันหนักมาก ให้ข้าช่วยนะ
ห้ามแอบกินล่ะ ทั้งหมดนี้มีไว้สำหรับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย เมื่อหายดีก็จะออกไปฆ่าอีกครั้ง
ในป่าของขยะเหล่านี้ ผู้คนที่ยังมีชีวิตได้กลายมาเป็นสัตว์เลี้ยง ที่สามารถถูกฆ่าและทำให้อับอายได้ตามใจชอบ ไม่ต้องกังวล มันจะไม่หายไปสักหยด
ส่งไปให้พวกเขาที่นั่นก่อน ข้าต้องไปส่งเลือดให้ผู้บาดเจ็บคนอื่นๆ
คราวนี้พวกเจ้าก็ตายได้แล้ว
ตระกูลอูในเทียนซานโจ นั่นคือสิ่งประดิษฐ์ของบรรพบุรุษที่ทำลายสวรรค์ของเสี่ยวซีใช่ไหม ผู้ฝึกฝนที่ชั่วร้ายกำลังโจมตีเทียนยี่โจ
ท่านผู้นำต้องการให้ข้าช่วย
เมื่อเร็วๆนี้กลุ่มของเราได้รับการสูญเสียอย่างหนักในแนวหน้า คงต้องรอดูไปก่อน เพราะรัฐอื่นๆก็ยังไม่ดำเนินการใดๆเลย หุบเขาผีแดง นายน้อย เราพลาดแล้ว เทียนยี่โจ ศิษย์แห่งหุบเขาผีแดงติดตามข้าเพื่อไปช่วยเทียนยี่โจ ขอรับ ในห้ารัฐอันกว้างใหญ่ ไม่มีใครเต็มใจเข้ามาช่วยเหลือ ดูสิ นี่คือวูโจ ทำไมพวกเขาไม่รวมตัวกัน มาจัดการผู้ฝึกฝนที่ชั่วร้าย ซึ่งเป็นพวกหน้าซื่อใจคดเสียนี่ก็ไร
ท่านปู่ ข้าคิดว่าพวกมันเป็นคนชั่วร้ายที่กินเลือดมนุษย์ ข้างในรังของพวกมันคงมีแต่เรื่องยุ่งวุ่นวาย แต่กลับพบว่าพวกเขาเป็นหนึ่งอันเดียวกันมากกว่ากองกำลังอันชอบธรรมภายนอกเสียอีก
ผู้ฝึกฝนที่ชั่วร้ายมักเป็นเช่นนี้มาโดยตลอด ไม่เช่นนั้นมันคงไม่สามารถดำเนินการตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบัน ยาได้ผล เจ้าจะทำอะไรต่อ
แน่นอนว่าข้ากำลังเตรียมตัวออกไปข้างนอก แต่ไม่ใช่ตอนนี้ ผู้ฝึกฝนที่ชั่วร้ายเหล่านี้ได้บันทึกสิ่งดีๆไว้มากมาย อย่าปล่อยให้มันสูญเปล่า เสียดาย เวลาไม่พอ ไม่งั้นข้าคงจะเปลื้องผ้าพวกเขาทั้งหมด โดยไม่เหลือกางเกงชั้นในแม้แต่ตัวเดียว
สาวๆควรใส่ใจภาพลักษณ์ของตัวเองบ้างนะ
ท่านปู่ ไปอยู่ในหยกวิญญาณก่อนเถอะข้าจะไปที่อื่นเพื่อออกกำลังกาย อย่างที่คาดไว้ มาสนุกกันเถอะ
ใครก็ได้มาเร็ว ไฟไหม้
ผิดปกติ ไฟนี้ดับไม่ได้
ทุกคนวิ่ง
ทั้งสามคนมากับข้า รีบหน่อย ไม่งั้นเราจะกลายเป็นหมูย่างในกระทะ อะ
ระวังนะ
ขอบคุณ
เจ้า เจ้าไม่ใช่
ไปกันเถอะ ข้าจะพากลับไปที่บ้านเด็กก่อน
ทางเข้าบ้านเด็ก ทำไมถึงหายไป เจ้าดูแลเด็กๆยังไง พวกเราควรจะไปหากันอีกครั้งไหม
หาอะไร ข้าไม่อยากตาย ถ้าไม่มีความสามารถก็ต้องรับผลที่ตามมา
แต่เจียนเป่าและคนอื่นๆฉลาดมาก พวกเขารู้วิธีซ่อน และได้นำผู้บาดเจ็บจำนวนมากกลับมานอกประตู
แล้วไงล่ะ แค่เด็กสามคนจะช่วยได้ยังไง ออกไปก็มีแต่วุ่นวาย ข้าขอโทษ พวกเราไม่ได้อยากไปไกลขนาดนั้น แต่หลังจากที่พวกเราช่วยหนึ่งคนแล้ว พวกเราก็อยากจะช่วยต่อไป เมื่อพวกเราช่วยไปเรื่อยๆ ก็พบว่าพวกเราอยู่ไกลแล้ว ข้าไม่โทษพวกเจ้าหรอก พวกเจ้าทุกคนเป็นเด็กดีและกล้าหาญ
รู้ไหมว่าพวกเขาสามคนช่วยชีวิตได้กี่คน สามสิบ และในบรรดาสามสิบคนนั้น มีญาติเพียงคนเดียวของเจ้าอยู่ เป็นเพราะน้องสาวของเจ้าได้รับบาดเจ็บ ทำให้ไม่สามารถเปิดประตูออกมาได้ พอนางล้มลงที่ประตู จึงเกิดความคิดที่จะช่วยเหลือผู้คน ใครๆก็ดูเด็กสามคนนั้นได้ แต่เจ้าทำไม่ได้
<laughs> พวกเรากลับมาแล้ว พวกท่านกำลังร้องไห้
เจียนเป่า พวกเจ้าสามคนไปอยู่ไหนมา มันทำให้ทุกคนกลัวว่าจะตายกันหมด
ขอโทษ ข้าขอโทษจริงๆ ข้าไม่ได้ตั้งใจที่จะไม่ช่วยพวกเจ้า พวกเราผิดเอง พวกเราไม่ควรเดินไปไกลโดยไม่มองทาง ช่วงเวลาที่ผู้ฝึกฝนจิตวิญญาณเห็นการตายของผู้เป็นที่รัก ถือเป็นช่วงเวลาที่เครียดที่สุด ซึ่งสิ่งที่ร้ายแรงที่สุดก็คือ พวกเขาจะมีแต่ความรู้สึกที่สิ้นหวัง พวกเขาที่โดนยิงที่จุดอ่อน จะมีแรงจูงใจที่จะทำให้ทุกคนลุกขึ้นมาได้ยังไง ใช่แล้ว พี่สาวคนนั้นเป็นคนช่วยพวกเรา พี่สาวไปไหนแล้ว เก็บน้ำใจไว้ในใจ เมื่อเจอพี่สาวคนนั้นอีกในอนาคต ค่อยแสดงความขอบคุณอย่างถูกต้อง ขอรับ จำได้ทั้งสองครั้ง ข้าจะตอบแทนพี่สาวในอนาคตอย่างแน่นอน ลาล่า พาข้าไปบนท้องฟ้า ความแข็งแกร่งในปัจจุบันของเจ้านายนั้น ถ้าขึ้นไปทำสงครามบนท้องฟ้าที่ระดับอาณาจักรสวรรค์ขึ้นไปแล้วก็ มันอันตรายมากเลยนะ ได้
ในเวลาเดียวกัน
ไปกัน
ข้าไม่ได้คาดหวังว่าการเปิดตัวของเผ่าพันธุ์ยักษ์จะเป็นเพราะผู้ฝึกฝนที่ชั่วร้าย โชคร้ายอะไรเช่นนี้
ว่าแต่ท่านอาจารย์อยู่ไหนล่ะ
ท่านอาจารย์ไปเชิญเผ่าที่ซ่อนอยู่ใกล้กับเทียนยี่โจวให้ออกมา และพวกเขาจะมาที่นี่ในไม่ช้า ส่งเงือกไปช่วยตรงนั้นหน่อยสิ ชนเผ่าเงือกทรงพลังมากในสมัยโบราณ แต่ตอนนี้ยังกลัวผู้ฝึกฝนที่ชั่วร้ายอีกเหรอ พวกเราใช้กลยุทธ์ที่สงบมากขึ้น เพราะพวกเราต่อสู้บนบกไม่เก่งเลย จำนวนเผ่าเงือกของเราก็เริ่มน้อยลงเรื่อยๆ ผู้นำเผ่าเงือก ข้าไม่ได้ขอให้ไปต่อสู้ แต่มีคนบาดเจ็บมากเกินไปในเทียนยี่โจว และพวกเขาต้องการพลังการรักษาจากเผ่าเงือก กองกำลังใหญ่ในวูโจวยืนเฝ้าดูอยู่เฉยๆจริงๆ ทำให้ขวัญกำลังใจของผู้ฝึกฝนที่ชั่วร้ายเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า และข้าควรเข้าใจความจริงเบื้องหลังการตายนี่
ท่านแม่ เมียนเมียนเต็มใจที่จะพาสมาชิกเผ่าบางคนไปช่วย
อยู่เมียนเมียน ในหมู่เงือกยิ่งสีหางอ่อน ลวดลายน้อย สายเลือดก็ยิ่งดี เงือกคนนี้น่าจะมีความสามารถมากที่สุด ไร้สาระเมียนเมียนไปไม่ได้
ถ้าถูกปกป้องจากคนอื่นในเผ่าแบบนี้ เมื่อไหร่ข้าจะเติบโตเป็นเงือกที่สามารถยืนหยัดด้วยตัวเอง ผู้อาวุโส ข้ามีคำขอ
พูดมาสิ
ครั้งหนึ่งข้าบังเอิญเห็นเจ้าของหุบเขาผีแดงเดินทางผ่านมาที่นี่ หากเผ่าเงือกของข้าเข้าสู่สงคราม จะให้เจ้าของหุบเขาผีแดงมาเป็นสามีของเมียนเมียนได้ไหม
งั้นก็ไม่ต้องไป ข้าไม่สามารถตัดสินใจเรื่องแบบนี้ให้คนอื่นได้ แล้วยังเป็นเรื่องของลูกศิษย์น้อยของข้าด้วย
เมียนเมียนมีคนรักตั้งแต่เมื่อไหร่ข้าแค่เห็นเขาผ่านมา เขาหล่อมาก ข้าอยากจะแต่งงานกับเขาจริงๆ
เป็นไปตามคาดของเผ่าเงือก ข้าขอแนะนำให้เลิกคิดเรื่องนี้โดยเร็วที่สุด
ไม่ ข้าต้องการไปด้วย ถ้าไม่อยากช่วยข้าจะทำเอง เมียนเมียนกำลังจะเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ แต่ไม่คาดคิดว่าจะได้พบกับใครสักคน ข้าควรสอนเมียนเมียนให้มากกว่านี้ และปล่อยให้ออกไปดูโลก ไปถูกผู้ชายคนนั้นปฏิเสธ ซึ่งถือว่าเป็นการเติบโต
ได้ งั้นก็ไปกันเลย
อะ ไปเถอะ ขอให้ปลอดภัยนะ อือได้แค่หนึ่งวัน หากขาดน้ำเกินหนึ่งวัน ขาจะกลายเป็นหางปลา และอย่าลืมปกป้องเมียนเมียนด้วย รับทราบท่านผู้นำ รับทราบท่านผู้นำ รับทราบท่านผู้นำไปกันเถอะ
เทียนยี่โจ อ่ะ ท่านอาจารย์ ให้อาจารย์จัดการเอง ทำลาย ในที่สุดก็มาจนได้ กำลังเสริมมาแล้ว ครั้งนี้ผู้ฝึกฝนที่ชั่วร้ายต้องถูกทำลาย กำลังเสริมกำลังมา
พวกเราชนะได้ต่อสู้กับพวกเขา นั่นมา นั่นมา นี่คือสงครามเหรอ
ท่านอาจารย์ ศิษย์น้องบ้าไปแล้ว เนียนเนียน
อาณาจักรวิญญาณมนุษย์
มาหาที่ตายหรือไง
พวกผู้ฝึกฝนที่ชั่วร้าย ข้าจะทำลายรังของพวกเจ้า
ฮะ อะ ลูกศิษย์ รังของผู้ฟื้นฟูที่ชั่วร้ายหายไปแล้ว
<laughs> รีบลุยไปเลย ของฟื้นฟูของพวกมันหมดแล้ว พวกเราจะต้องชนะ ฆ่ามัน ฮะ
มันน่าโมโหนัก นางตัวดี
ศิษย์น้อง
ลูกศิษย์ ตายซะ
อะ เจ้านาย ฮะ
เจ้านี่มัน เอ่อ หินเหนียนออกมาด้วย นายน้อยใช้รูปแบบพรเพื่อตัวเอง มีผลข้างเคียงร้ายแรงและใช้ได้ไม่นาน ต้องรีบหลบออกไปก่อน ตัด ฮะ ไปเร็ว ฆ่าผู้ฝึกฝนที่ชั่วร้ายพวกนั้นให้หมด อาจารย์ ถอยก่อน จะไปไหน ฮะ ฮะ จะถอยไปไหน มาสู้กันต่อสิ ห้ามใครหนี
อย่าปล่อยให้พวกมันหนีไป
รังของพวกผู้ฝึกฝนที่ชั่วร้ายถูกสร้างขึ้นแล้วในเทียนนี่โต จะสร้างได้ภายในวันเดียวได้อย่างไร ดูเหมือนพวกมันจะซ่อนตัวอยู่มาเป็นเวลานาน และอาจมีแบบนี้ในอีกสี่รัฐ
อ่า นี่มัน
เผ่าเงือก ถ้าไม่ดีแล้วต้องฆ่าเผ่าเงือกก่อน
ฮะ โอ๊ย ไม่ อย่านะ ช่วยด้วย เจ้า นางเหมือนเป็นเจ้าหญิงตัวน้อยที่มีสายเลือดบริสุทธิ์ที่สุดของชนเผ่าเงือกและกลัวมากจนหางของนางเผยออกมา ขี้อายและขี้ขลาดมาก นางเป็นผู้หญิงที่เจ้าของหุบเขาผีแดงชอบ เมื่อเทียบกับนางแล้ว ข้ายังตามหลังอยู่มาก นางจะหัวเราะเยาะข้าแน่นอน ใช่ไหม พวกเราเพิ่งจะเข้าร่วมสงครามครั้งแรกก็จริง และถึงเราจะมีพลังมากกว่า แต่ห้ามพูดแบบนั้นอีกนะ เจ้าหญิงน้อยจากเผ่าเงือกคนนี้ ไม่ดีกว่าพวกสำนักเซิงซานที่ไม่มีพรสวรรค์หรอกเหรอ เจ้าแค่ขาดประสบการณ์การต่อสู้ ไปที่บ้านเด็กกันเถอะ นางเป็นคนดีมาก ข้าอยากแต่งงานกับนาง
จัดการให้แล้ว เอาไป แล้วเจ้าล่ะ แน่นอนว่าข้าต้องการปกป้องเนียนๆของข้า
ได้โปรดมาเป็นคู่ชีวิตกับข้าเถอะ พูดอะไรนะ ทำให้กำเนิดเงือกน้อยกัน หวา โอ๊ย อย่านะ หย่อนซินซุย หย่อนซินซุยกำลังทำอะไรยังจำข้าได้ไหม
เหนียนเหนียน
เฮ้ย
ปลาตัวนี้กล้าแต่ต้องเหนียนเหนียนรอข้าสักครู่ข้าจะลอกหนังมันมาทำซุปปลาให้เจ้า
อย่าเข้ามานะ หยวนซินซุยกำลังพูดเรื่องไร้สาระอะไร นางมาที่นี่เพื่อช่วยรักษานะ แล้วข้าก็ยังเป็นผู้หญิงแต่ข้าแค่ไม่เข้าใจ จริงๆแล้วเมื่อเงือกเข้าสู่วัยผู้ใหญ่พวกเราก็สามารถเลือกเพศได้อีกครั้ง แต่ไม่พูดตอนนี้ดีกว่าข้าน่าจะได้ตุยก่อนได้เป็นผู้ชาย เจ้าหญิงน้อยข้าขอโทษที่ทำให้กลัว บ้านเด็กมีผู้บาดเจ็บจำนวนมากช่วยหน่อยนะ ส่งมันเลย
รักษาก่อนเลยกองกำลังเสริมมาถึงแล้วพวกเราหากเราสามารถชนะได้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการช่วยชีวิต ข้าชื่อตงเฟิง
คณบดีของเจ้าอยู่ที่ไหนยังต่อสู้อยู่ข้างนอกหรือเปล่าถ้าบาดเจ็บก็กลับมารักษาก่อนก็ได้อาจารย์ของข้าและคนอื่นๆนำกำลังเสริมมามากมาย
เอ่อ
พี่สาวคนนี้ร้องไห้แต่ดูเหมือนว่าจะแข็งแกร่งขึ้น ชนเผ่าเงือกเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีมนต์ขลังอย่างแท้จริง อ่ะคือขอโทษข้าตั้งใจร้องไห้ข้าร้องไห้เพื่อปล่อยฟองการรักษาออกมามากขึ้น ข้าไม่ได้กลัวเจ้านะ
ข้าเป็นบุตรชายของตงดีนและข้าก็เป็นคณบดีคนปัจจุบันของที่นี่
อืม
ท่านพ่อของข้าเสียชีวิตในแนวหน้าเมื่อสองปีก่อน อาจารย์ที่แต่เดิมอยู่ในบ้านเด็กไม่ยอมอยู่และจากไป ข้าซึ่งเป็นคณบดีศิษย์ที่เหลือและผู้อาวุโสจึงกลายเป็นอาจารย์ของเด็กๆ
พวกเราต้องหาผู้บาดเจ็บทั้งหมดก่อน
ได้
แต่แนวหน้าที่เจ้าพูดถึงคืออะไร
เอิม เจ้ารู้หรือไม่ว่า นอกจากวูโจวของเราแล้ว ยังมีโลกเล็กๆภายนอกอีกมากมายใช่ไหม แนวหน้าคือจุดที่โลกเล็กๆเหล่านี้มาบรรจบกัน ซึ่งควบคุมโดยหอเทพลอยน้ำ ในโลกใบเล็กภายนอก มีผู้อาศัยบนโลกที่ต้องการบุกทะลุแนวหน้า และปล้นพื้นที่วูโจว
เข้าใจแล้ว
เดิมที การดำรงอยู่ของแนวหน้าไม่สามารถบอกคนทั่วไปได้
ทำไม กลัวว่าทุกคนจะรู้เรื่องนี้แล้วตื่นตระหนกหรือเปล่า
ใช่ กลัวว่าทุกคนจะรู้และไปเป็นแนวหน้าเพื่อปล้นและแบ่งทรัพยากร
แนวหน้าคือจุดตัดของโลกเล็กๆ มีสมบัติทางธรรมชาติและทางโลกมากมายใช่ไหม
ใช่
ยิ่งไปกว่านั้น ในฐานะที่เป็นโลกใบเล็ก พลังการต่อสู้ของวูโจวก็ไม่ด้อยกว่าเลย ค่อนข้างต่อสู้อย่างสบายใจในแนวหน้าใช่ไหม
ใช่
ดังนั้น การไปแนวหน้าจึงกลายเป็นโอกาส และอนุญาตให้ไปได้แค่ศิษย์ของกองกำลังที่ค่อนข้างใหญ่ในวูโจวเท่านั้น ตัวอย่างเช่น สำนักเซิงซานหรือบ้านเด็กในอดีต
ใช่ ตอนนี้ไม่มีผู้ฝึกฝนระดับอาณาจักรเทพน้อยในบ้านเด็ก และสูญเสียคุณสมบัติในการเป็นแนวหน้าไปแล้ว แต่เจ้าเป็นศิษย์ของเผ่ายักษ์ ตอนนี้เผ่ายักษ์ปรากฏตัวขึ้นแล้ว เจ้าก็ไปได้เช่นกัน ที่นั่น ตราบใดที่เจ้ารอด ความแข็งแกร่งของเจ้าก็จะพุ่งสูงขึ้น
ขอบคุณที่บอกค่ะ
ข้าเห็นด้วยกับศิษย์ที่มีความสามารถที่จะไป เพราะพลังการต่อสู้ของโหวโจลดลงค่อนข้างเร็วในช่วงสองปีที่ผ่านมา ไม่ได้ต่อสู้แบบสบายเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไป และนอกจากของที่ปล้นสะดมได้แล้ว ยังมีรางวัลจากหอคอยเทพลอยน้ำอีกด้วย ว่ากันว่าการต่อสู้แนวหน้าครั้งต่อไปจะเริ่มขึ้น และผู้ที่สังหารศัตรูได้มากที่สุด จะได้รับรางวัลเป็นผลไม้สีแดงฉาดจากหอคอยเทพลอยน้ำ ถ้าเจ้ากินสิ่งนั้นจะได้รับเลื่อนระดับขึ้นอีกสามดาวอีกด้วย ผลไม้สีแดงฉาด หลานสาว เจ้าต้องได้รับมัน นี่เป็นหนึ่งในสี่สมบัติที่สามารถทำลายผนึกถ้ำกระแสปีศาจได้
จริงเหรอ
แน่นอน ปู่ยังโกหกเจ้าได้อีกเหรอ เจ้าต้องไป
แนวหน้าใช่ไหม พวกเจ้าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วย และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา บ๊ายบาย